อ่าสวัสดีนะครับ ก็ต่อจากอ่าคลิปวิดีโอแชร์กันเมื่อกี้เลยนะ อ่าวันนี้ผมก็จะอ่าปั๊ม บันทึกนะครับเขาเรียกว่าบันทึกเนาะอันนี้เหลืองๆเนี่ยนะ อ่าทำยังไงนะครับมีกี่ขั้นตอนนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยหน้านี้ อ่าอย่างแรกนะครับเข้า Google พิมพ์เว็บไซต์ KMM-TH นะครับ อ่าเว็บไซต์อยู่อันแรกเลยนะครับ ให้คลิกเข้าไปเลย อ่าให้กรอกชื่อใช้งานรหัสผ่านนะครับ แล้วก็ถ้าใครยังไม่มีนะครับ ก็สมัครสมาชิกได้เลย ให้กรอกชื่อใช้งานอีเมล รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับ ถ้ากรอกครบสี่ช่องนี้แล้วก็ก็ติ๊กสองช่องนี้ด้วยนะครับ เพื่อทำการสมัครสมาชิกนะ ก็พอสมัครแล้วนะลงชื่อเข้าใช้กันเลย อ่ะ นี่ก็คือหน้าตาเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม นะครับ ก็เลื่อนลงมานะครับ เจอขั้นตอนแรกเลยนะครับ หมวดหมู่ หมวดหมู่ก็จะมี สี่ แพลตฟอร์มหลักๆด้วยกันเลยนะครับ มี Facebook YouTube TikTok Instagram นะครับ ที่เป็นบริการแนะนำอยู่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาดูหน่อยก็ได้นะครับ เพราะว่ามันก็มีอย่างอื่นอีกนะ อ่า อันนี้ อ่าก็ให้เพื่อนๆเลือกกันเองเนาะ ก็อันนี้ผมก็จะมาปั๊มบันทึกนะครับ กดไปที่ TikTok บริการแนะนำ และการบริการนะครับ การบริการก็จะมีเพิ่มผู้ติดตามนะครับ มีเพิ่มวิววิดีโอ ปั๊มวิวนะครับ ปั๊มแชร์ ปั๊มบันทึกนะครับ คอมเมนต์อะไรก็สามารถดูกันได้นะตรงนี้ อ่า อันนี้ผมก็มาปั๊มบันทึกนะครับ อันนี้เลย อ่ะ พอเลือกแล้วนะครับ คำอธิบายขึ้นมาให้ทำการอ่านกันด้วยนะ อ่า ถ้าอ่านแล้วนะครับ เจอหัวข้อลิงก์นะครับ ก็ copy link เลยนะครับ คลิปวิดีโอนั้นเนาะ ก็เข้าไปที่วิดีโอนะครับ กด copy แล้วกดวางได้เลย อ่า ก็หัวข้อต่อไปนะเป็นปริมาณ ปริมาณขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยนะ สูงสุด หนึ่งหมื่น ก็เดี๋ยวผมจะปั๊มขั้นต่ำไปนะครับ อ่า ค่าบริการขึ้นมาแล้วนะครับ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ นะครับ ก็เฉลี่ยไป สอง บาทได้นะครับวันนี้เนาะ ก็ถูกมากๆเลยนะ ก็กดสั่งซื้อเลย ระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ขึ้นหน้าต่างเขียวๆเงี้ย ก็ให้เพื่อนทำการรอแชร์ขึ้นได้เลยนะ อ๋อ ขออภัยนะครับ อ่า รอบันทึกขึ้นนะครับ อันนี้ เมื่อกี้วนไปกับคลิปวิดีโอเมื่อกี้นะครับ ก็รอบันทึกขึ้นได้เลยนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะ อ่ะ ระหว่างรอนะครับ เดี๋ยวพาไปดูประวัติการสั่งซื้อนะ การสั่งซื้อก็มีรหัสออเดอร์ด้านหน้านะ สถานะนะครับ รอการดำเนินการที่เหลืออยู่นะครับ คือหนึ่งร้อยเนาะ แล้วก็บริการนะครับ ก็จะเป็นที่เราเลือกเลย แล้วก็มีหัวข้อลิงก์ของเราด้วยนะครับ ค่าบริการก็มี อ่า ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ประวัติการสั่งซื้อก็ดูย้อนหลังกันไป ก็หัวข้อต่อไปนะ เป็นหัวข้อเติมเงินนะ เติมเงินก็มี ห้า ช่องทาง สแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet อั่งเปา Wallet Crypto นะครับ Perfect Money เนาะ ก็เดี๋ยวผมสแกน คิว อาร์ Code ให้ดูก่อนนะครับ กดจำนวนเงินนะครับ แล้วก็กดเติมเงินไป หน้าต่างสแกนขึ้นมาแล้วนะ ให้ทำการสแกนให้เรียบร้อยเลย อ่าจำนวนเงินของคุณนะครับ ก็จะเด้งขวามือบนตรงนี้เลยนะ ภาย ภายใน สามสิบ วินะครับ หรือไม่ก็หนึ่งนาทีนะ ก็แค่นั้นเลยนะครับ พอได้เงินกันแล้วนะครับ ก็ดูการบริการต่อเลยอ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับ ขออนุญาตอ่าดื่มน้ำแป๊บหนึ่งอ่ะมาต่อกันเลยนะครับ การบริการนะครับก็จะมีให้ทุกคนนะครับ เลือกมากมายเลยนะ ก็มาดูกันเองได้เลยนะ เพราะว่าผมอธิบายไปก็ เกือบทั้งวันนะครับ วันนี้เยอะดี อ่ะถูกเอาเป็นว่าถูกใจหัวข้อไหนนะครับ ติ๊กดาวด้านซ้าย ดูรายละเอียดด้านขวานะ อ่าให้ทำการอ่านให้เรียบร้อยเลยนะตรงนี้ ถ้าไม่เข้าใจตรงนี้นะครับ ตรงรายละเอียดหรือว่าไม่เข้าใจตรงบริการเนาะ อ่าหรือว่าออเดอร์ติดขัดปัญหาอะไรนะครับ ก็จะมีทางแอดมินนะครับ ติดต่อฝ่ายสนับสนุนตรงนี้นะ ไปติดต่อสอบถามแอดมินโดยตรงช่องทาง ไลน์นะครับ LINE at KMM T S นะครับ ใส่แอดนำหน้าด้วย ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่สะดวกทาง ไลน์จริงๆนะครับ หรือไม่อยากแอดไลน์นะครับ อ่าให้ไปตัวช่วยเหลือตรงนี้นะ ก็ให้เขียนหัวเรื่องพิมพ์ข้อความตรงนี้นะครับ กดส่งตั๋วได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้า ขอเร่งความเร็ว ขอเติมยอดลด หรือว่าขอยกเลิกออเดอร์นะครับ ก็สามารถทำรายการได้นะครับ ทั้งสองอย่างเนาะ ทั้งใน ไลน์ ทั้งใน แอดมินตรงนี้เนาะ อ่ะหัวข้อสุดท้ายนะเป็นการแนะนำเพื่อนนะ การแนะนำเพื่อนก็ง่ายๆเลยนะครับ Copy ลิงก์ของคุณส่งให้เพื่อนนะ ก็เพื่อนเติมมาเท่าไหร่เราก็จะได้ยอด ห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นเลยนะครับ ก็ง่ายๆเลย ก็ได้ตังค์กันด้วย ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ทางเว็บไซต์ผมก็มารีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูแชร์กันนะครับ ว่าขึ้นรวดเร็วจริงไหมนะครับ อ่ะถ้ายังไม่ขึ้นนี้ต้องรอ refresh ก่อนทั้งหนึ่งทีนะ กาถ้ายังไม่ขึ้นอีกให้รอก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะรอก่อนนะครับ อ่ะหลังจากรอมานาทีเดียวเองนะครับ แชร์ก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะ ไม่ใช่แชร์นะครับ โอ้ my god ก็เป็นบันทึกนะครับ อันนี้ ผมพูดผิดนะครับ ขออภัยจริงๆถ้าผู้แชร์น่าจะหลายคำอยู่นะ อ่ะก็เป็นบันทึกนะครับ ก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะอันนี้เนาะ อ่ะเพื่อนๆคนไหนนะสนใจนะครับอ่าปั๊ม ปั๊มบันทึก ปั๊มแชร์ ปั๊ม ถูกใจกดไลค์อะไรก็สามารถเพิ่มผู้ติดตามกันได้เนาะ ก็ไม่ว่าจะแพลตฟอร์มไหนๆนะครับ ก็เขาก็มีบอกกันอยู่นะครับ สามารถไปทำรายการกันได้เลย ก็พิมพ์ไปใน Google นะครับ เว็บไซต์ KMM-TH นะครับ หรือไม่ก็ กดลิงก์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวแปะไว้ให้ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขออภัยด้วยนะครับที่พูดแชร์หลายรอบเกินเนาะอันนี้ได้ผิดหัวข้อไปหน่อย สวัสดีจ้า